ในครั้งก่อน KPB Wealth Solution ได้แนะนำบริการบริหารทรัพย์สินครอบครัวไปแล้ว สี่ อย่างนะคะ หนึ่ง การจัดตั้งกติกาของครอบครัว สอง การวางแผนความเสี่ยง สาม การวางโครงสร้างการถือครองทรัพย์สิน และ สี่ การวางแผนการส่งต่อทรัพย์สินจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรายละเอียดของการวางแผนการทำสาธารณกุศลหรือ Philanthropy ให้ฟังกันค่ะ สำหรับครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง และมีทรัพย์สินมากมายอาจสนใจทำเรื่องสาธารณกุศล เพราะสังคมไทยปลูกฝังให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ การทำสาธารณกุศลสามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะ เช่น เป็นผู้บริจาค หรือเป็นผู้สนับสนุนมูลนิธิ โรงพยาบาล หรือองค์กรสาธารณกุศลต่างๆ หรือจัดตั้งองค์กรสาธารณกุศลของครอบครัวเพื่อดำเนินการเอง หรือนำเงินไปลงทุนในกองทุน ที่นำเงินไปสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นนะคะ ในต่างประเทศครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง มีแนวคิดเรื่องทำสาธารณกุศล เพื่อเป็นการตอบแทนคืนกลับให้แก่สังคม เพราะการให้เป็นค่านิยมที่สำคัญสำหรับครอบครัว โดยมีผลพลอยได้คือ ครอบครัวจะเป็นที่รู้จักในแง่มุมที่ทำประโยชน์ให้แก่สังคม มีการสะสมความดีจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นค่ะ KBank Private Banking จึงมีบริการช่วยแนะนำการวางแผน การทำสาธารณกุศล เพื่อตอบโจทย์ของครอบครัว และการทำอย่างยั่งยืน รวมทั้งการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่นด้วยค่ะ บริการวางแผนการทำสาธารณกุศล คือบริการที่ Family Wealth Planning จะช่วยครอบครัววางแผนการทำสาธารณกุศลให้เป็นไปตามโจทย์ที่ครอบครัวต้องการค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง สำหรับครอบครัวที่ต้องการเป็นผู้บริจาค ทางทีมจะแนะนำองค์กรสาธารณกุศลที่มีวัตถุประสงค์ตรงตามที่ครอบครัวต้องการ รวมถึงการลงทุนอย่างยั่งยืนเพื่อนำผลตอบแทนมาบริจาคอย่างต่อเนื่องค่ะ สอง สำหรับครอบครัวที่ต้องการจัดตั้งองค์กรสาธารณกุศลของครอบครัวเอง ทางทีมจะมีคำแนะนำเรื่องรูปแบบองค์กรสาธารณกุศลที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น มูลนิธิ สมาคม วิสาหกิจเพื่อสังคม กระบวนการการดำเนินงานรวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ สาม สำหรับองค์กรสาธารณกุศลที่จัดตั้งแล้ว ทางทีมจะมีคำแนะนำเรื่องการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ กรณีที่ครอบครัวต้องการเอาที่ดิน เงินฝาก รวมทั้งพอร์ตการลงทุนบางส่วน มาทำสาธารณกุศล สิ่งที่ครอบครัวต้องตอบคำถามเบื้องต้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครอบครัวต้องการทำสาธารณกุศลในด้านไหน เช่น การศึกษา เด็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยเฉพาะทางเป็นต้น เพื่อกำหนดเป้าหมายแนวทางการทำสาธารณกุศลที่ชัดเจนค่ะ สอง ครอบครัวประสงค์ที่จะเป็นผู้บริจาค หรือจัดตั้งองค์กรสาธารณกุศล เพื่อครอบครัวจะได้ทราบถึงภาระและหน้าที่ในการทำสาธารณกุศลก่อนการตัดสินใจค่ะ สาม รูปแบบการบริจาคหรือการทำสาธารณกุศลที่เหมาะสมเป็นอย่างไร ทางทีมจะให้ความรู้ด้านต่างๆ เช่น ภาษีและกฎหมาย รวมถึงการดำเนินการปฏิบัติการต่างๆด้วยค่ะ สี่ การดำเนินการการทำสาธารณกุศลมีอย่างไรบ้าง ทีมจะแนะนำผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เช่น กฎหมาย การดำเนินการ รวมถึงให้คำแนะนำและช่วยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ ทั้งนี้การวางแผนการส่งต่อทรัพย์สินมีประเด็นหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง จึงควรใช้เวลาศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนเริ่มดำเนินการนะคะ หากท่านสนใจรับบริการโปรดติดต่อ Private Banker ที่ดูแลท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ